เจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ท่านได้ชมได้ฟังอยู่ขณะนี้ที่วัดกระชงคารามตำบลบ้านหลุมอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยที่จะได้มาประชาสัมพันธ์ชวนเชิญบรรดาญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาได้ทอดกฐินสามัคคีในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งทางวัดกระชงคารามในปัจจุบันนั้นได้สร้างศาลาปฏิบัติธรรมกลางน้ำขึ้นมาหนึ่งหลัง ปัจจุบันได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมีความประสงค์ที่จะได้สร้างที่พักสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมเพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายได้มาปฏิบัติธรรมและมีที่รองรับบรรดาญาติโยมทั้งหลายในการปฏิบัติธรรมและทางวัดกระชงคารามมีความประสงค์ที่จะได้รวบรวมปัจจัยซื้อที่ดิน ซึ่งในจำนวนที่ดินนั้นจำนวนหนึ่งไร่ โดยจำนวนเงินสองล้านบาท ซึ่งบัดนี้ทางวัดกระชงคารามได้รวบรวมปัจจัยได้พอสมควรแล้วยังไม่สามารถที่จะซื้อเป็นกรรมสิทธิ์ให้แก่วัดได้ ฉะนั้นทางวัดกระชงคารามจึงขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาบุญในการสร้างที่พักสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมและซื้อที่ดินถวายในบวรพุทธศาสนาในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้บรรดาญาติโยมทั้งหลายมีความประสงค์ที่จะได้ร่วมอนุโมทนาบุญแล้วทางวัดกระชงคารามก็ขออนุโมทนาน้อมนำบุญในคราวครั้งนี้ขอเจริญพร